ค่า Organic นะคะ แอดเข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะคะ แอด ดอทคอม นะคะ เข้าออนไลน์ได้เลยเขาก็จะส่งให้ถึงหน้าบ้าน และสำหรับนะคะแอปพลิเคชัน Farmer Info ค่ะ ใครที่อยากจะรู้ว่าแอปพลิเคชันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเล่นอย่างไรนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่โซนรวมถึงชั้นบนค่ะชั้นล่างค่ะ เรามีstandby ไว้ให้สามารถเข้ามารีวิวแอปเล่นได้นะคะ เล่นง่ายมาก พ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลย
ถ่ายคัด
ลายไซส์มันก็จะค่อยๆหมดไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนได้มาซื้อกันให้เร็วดีกว่าจะได้สิ่งที่ถูกใจและไซส์ที่ใช่ของเราค่ะ
ค่ะ
ก็มาเป็นภาพได้น้องๆที่ยังไม่ได้รู้ไซส์ตัวเองนะคะมาสามารถทาบเสื้อได้ที่หน้าบูธค่ะ นะคะมาดูสีมาดูไลฟ์สกรีนชัดๆได้มาจับเนื้อผ้าได้นะคะ ใครมีประกาศใครมีแบงค์ย่อยได้ต่อขึ้นเลย
มีใครที่สองร้อยห้าสิบพอดีเป๊ะๆไหมคะ
มีใคร มีเงินนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทเป๊ะ คุณได้สิ่งนั้นก่อน
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้กำลังกำลังขาดแคลนแบงค์ห้าสิบหรือแบงค์ยี่สิบนิดนึงนะคะ
แลกแบงค์ค่ะแลกแบงค์ค่ะ แลกเหรียญ
อ๋อได้ได้ ใช่ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ อนุโมทนาบุญได้บุญร่วมกันค่ะนะคะรายได้ส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะเข้ามูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากนะคะเป็นบุญครั้งใหญ่ที่เราจะได้ร่วมกันทำบุญเนาะถ้าเกิดว่าไปที่อื่นเราอาจจะไม่ได้เจอเจอกันแล้วก็ได้อยู่ในงานนี้นะคะภายในสามวัน
ขอบคุณนะคะ
มึงหนาวป่ะต้น นะพี่มึงหนาวใช่ไหม
เอสค่ะ
โอ้
เอสเอส
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าถอดนะถอดเดี๋ยวจะฝ่าไฟอีก
ค่ะ
ตอนนั้นเชื่อไหม บูธเขาก็ใส่ไฟไว้
ของผมเนี่ย
ไซส์ S ขอขอภาพไซส์ S
สัมภาษณ์วันนี้ก็โดน
เขายังไม่รู้ เหรอ
เปเปอร์เปเปอร์มาเช่ที่ผมยิงอะฮะ
เออ
โอ้โห ยัดมาเต็มเต็มเลยที่ฟอย พอผมรู้สึกเอ๊ะอะไรวะสะบัดปุ๊บอยากจะเปิดงาน
มาเลือกไซส์ได้เลยนะคะ
ฟอยกับไอเบียร์ไอเบียร์กับไอฟอยไอ้
ตอนนี้ไซส์ครบอยู่มีเสื้อยังอยู่ครบ
ก๊อฟ ถ้าสาม
เอ่อหลายวันไปเรื่อยๆ
ไม่รอด
เหลือไซส์ไม่ครบแล้วบางทีอาจจะยัง
แต่แผลแผลหลัง
ไม่ครบนะคะเพราะว่า
ไอ้บัตร
เราจะไหนตัวใหญ่
เขาแกะ ระวัง
ลองสวมได้เลยค่ะ
ไม่มีเว้ยเลิกงานเข้าห้องน้ำเต็มขาเกงสองข้าง
ลองสวมได้เลยนะคะเพื่อความชัวร์ว่าใส่ได้แน่นอน
น้องก็ชอบน้องดีใจเลย
เขียวเรามี S M L
เย้ได้มีห้องของตัวเองแล้วปกติน้องน้องผู้ชายคนเล็ก
มีมีไหมคะ เขียว เอ็ก เอล หนึ่งค่ะ บอกบอกว่ามีทุกไซส์พูดเลย อ่าได้ไหมคะ สีนี้สวย สีน้ำเงินนะคะเป็นสกรีนสีเหลืองมันจะตัดกับสีเสื้ออย่างสวยงามนะคะ
เตรียมเหล้าเลยนะเดีย เตรียมเหล้าแบนเลยนะ
ค่ะก็มาเลือกสีมาดูสกรีนลายเสื้อให้ใกล้ใกล้ชิดกันก่อนนะคะและเดี๋ยวค่อยตัดสินใจรายได้ส่วนหนึ่งนำเข้ามูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากนะคะก็ได้ทำบุญแบบว่ามาทานอาหารช้อปปิ้งนะคะแล้วก็ชมงานแล้ววันนี้ท้ายปีนี้เราได้ทำบุญและได้เสื้อกลับไปด้วย
เออแล้วก็ อะไรนะครับ อะไรนะครับ ขโมยซีเหรอครับไม่ใช่ครับตะวันตกทรายครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใจแล้ว
เชิญเลยนะคะมาเลือกสีเสื้อกันก่อนตอนนี้สีเสื้อและไซส์ยังครบอยู่นะคะหลังจากวันนี้หรือวันที่สองอาจจะไซส์และสีเสื้อไม่ครบนะก็ไม่ต้องว่าใครกับตัวเองเพราะว่าเราให้โอกาสคนที่มาก่อนได้ก่อน
ยังไม่ได้ครับเข้าจริง ใช่ครับใช่ครับ ดันเรื่อง
เป็น
เรื่องประกวด
สัญลักษณ์นะคะของงานวันนี้นะคะเป็นเสื้อ Organic Life Festival นะคะก็มี มีสี่สีแล้วก็มีหนึ่งลายนะคะก็มาเลือกชมกันค่ะ
อ๋อ เขาบอกว่าผู้ชาย
สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะก็ได้เสื้อกลับไปแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายเข้ามูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากค่ะ
อ่า อ๋อไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียส เพราะถ้าเพราะถ้าคุณจะเอาผมไปวันหนึ่งคุณก็ต้องแก่อยู่ดีครับอ่า
ลองมาตัดสินใจก่อนได้มาลองสวมก่อนได้ค่ะว่าใส่ได้หรือเปล่านะคะ
มากครับ
ลองลองสวมได้นะคะถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจ
ก็ กลายเป็นแบบ
สีชมพูนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าคนแต่ว่าคนพูดจากเราเขาบอกว่า
ลองลองใช้มาทาบดู
ถึงหน้าจะไปแต่ความคิด ไม่ค่อยไปตามเท่าไหร่นะ
อ่านะคะมาเลือกสีก่อนได้ค่ะเลือก
ยังเด็กอยู่เลยอย่างเงี้ย
เลย
อ๋อก็ดีครับมันจะได้เล่นบทโตๆขึ้นเนาะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะก็มาทำบุญใหญ่ด้วยกันนะคะและได้ส่วนหนึ่งนะคะเข้าให้กับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากค่ะ
ก็จะยากขึ้นบทก็จะยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคิดแง่บวกไว้นี่ปลอบใจตัวเอง ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเราได้
อ๋อไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับ
เข้าร่วมมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากด้วยนะคะแล้วก็มีเสื้อยืดนะคะกลับไปเป็นที่ระลึกค่ะ
ปล่อยไปตามธรรมชาติดีกว่าครับ เดี๋ยวไปฉีดมาตึงอย่างเงี้ยเอาสวัสดีครับสวัสดีครับอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอาไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ครับ
ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อ
ได้เดี๋ยว insert ก่อน
ค่ะอย่างแรกบอกเลยว่าเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะมีชื่อแล้วจริงๆด้วย
สุดยอดมากเลยครับคำถาม แป๊บนึง insert แป๊บนึง
นี่ไม่เปลี่ยนนานแล้วเนาะ เชิญชวนนะคะถ้าได้ยินเสียงเนาะเราหาคุณเป็นหนึ่งเชิญเราหาเจ้าหน้าที่พนักงานนะคะ ใช่ค่ะ มี S M L มี X L ด้วยค่ะ คือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเสื้อยาวไปเราสามารถใช้กรรไกรตัดเพื่อให้พอดีกับลำตัวเราได้
รถผมติดยับเลย ใจแค่นี้
เชิญนะคะก็ร่วมกันทำบุญค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
ทางด่วนลงนู้นเลย
นะคะ
หลังมันแหง
เราจะร่วม รับจากนะคะ หาค่าใช้จ่ายเราก็จะนำรายได้ส่วนหนึ่งเข้ามูลนิธิเพื่อนผู้ขายอย่างยากในราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทเราได้เสื้อเป็นที่ระลึกกลับไปด้วยมาเลือกสรรเสื้อและไซส์กันนะคะ
คือคนคนที่โดนหมดก็อยาก
ขอบคุณนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะและที่ได้ร่วมโครงการเนาะตรงนี้เราก็มีบูธอยู่ใกล้ๆเลยขอบคุณค่ะ
ผลไม้ผัก
สีชมพูที่ใส่ออก เอช ที วี สีชมพูสีน้ำเงิน
ตัดขา
แต่ว่าเป็น Life Festival นะคะก็ถือว่าเป็นชื่องานของงานนี้นะคะแล้วก็จะมี
ฮีโร่ก็ได้ครับตัดไป
เสื้อสีขาวด้วยนะคะเป็นลายการ์ตูนนะคะก็คือแบบเซเลอร์พี่ยอดนั่นเองน่ารักน่ารักมากเลยนะคะก็ก็ก็จะมีก็แนวเป็นฮอตนิวนะคะชายน่ารักมาก บูธของเราอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา
จริงๆเราก็น่าจะเป็นได้นะ
เชิญ
เป็นได้แล้วครับ
เชิญเข้ามาดูกันได้ใช่
ตัวเล็กเลย
มันก็ชอบดูกล้ามหน่อยดู
ในเรื่องบางระจัน
ของอาจจะแบบไม่มีเสียงเนาะหาบูธไม่เจอ
เราต้องอยู่ซ้ายใช่ไหม
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เดี๋ยวผมก็จะไม่ยอมเหมือนกัน
นะคะ
แต่เห็นทุกคนแล้วแบบ
ไซส์ M เหรอคะ
แต่สติ๊กเกอร์ลายนี่คืออยากเป็นคนดู
ใช่ครับ
เป็นแบบแนวแบบน่ารักเลยน่ารักน่ารัก
แลกเขียว
ใช่เป็น
หรือว่า
เหมือนเดิมค่ะ
แบบน่ารักน่ารักดีกว่าไม่เอาแบบโหดไปเดี๋ยวคนไม่ซื้อ แบบตลกตลกหน่อยก็ได้
เป็นสีธรรมชาติเราสว่างไปแล้วเดี๋ยวเราน้องตัวเล็กก็จะ
โดยปกติแล้วเวลาสติ๊กเกอร์ลายหาเพื่อน ตัวไหนที่เราใช้บ่อยที่สุดเป็นอารมณ์ไหน
สว่างไป ไม่ชอบ
เป็นแบบตลกตลกที่ฮาฮามันจะเป็นแบบสติ๊กเกอร์แบบตดอะ
ค่ะมาภาคไซส์
ตัวสีขาวๆอะ
เราตดชอบตด
เลือกไซส์ก่อนได้หรือลองสวมได้นะถ้าไม่มั่นใจ
ไม่แบบแกล้งเพื่อนอย่างเงี้ย
ตัวนั้นใช่ไหมที่เรา
นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ใช้ใช้บ่อยที่สุดอ่ะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง The Show Must Go On
อ่า
เวลาที่เราได้ร่วมงานกับนักแสดงอาวุโสนักแสดงรุ่นพี่
ครับ
ค่ะราคาเพียงนะคะเสื้อยืดนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นชื่องานเลยนะคะเสื้อ
อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบมีบทเกมบทอะไรขึ้นมา เรามีการรับมือ
คือบางทีเรา
ออร์แกนิกนะคะ Life Festival นะคะกางเกง Hot New นะคะก็สองร้อยห้าสิบบาทหลังจากเราหักค่าใช้จ่ายแล้วเราจะนำเงินส่วนหนึ่งนะคะ
เราก็ต้องมีไหวพริบครับคือเราต้องฟังเขาพูดเราจะไปทำตาม ไม่ใช่ อีกอย่างเขามา เขาไม่เห็นบทเราต้องการไม่ใช่เราก็สามารถไปต่อได้
เข้ามูลนิธิเพื่อนผู้ขายอย่างยากวันนี้เราทำบุญแล้วเราได้เสื้อเป็นที่ระลึกด้วยนะคะเพื่อให้เราได้จำงานว่าเนี่ยครั้งที่สองแล้วนะเราได้ช้อปปิ้งเอเชียที
บางที เขาไว้มา ไว้ไม่เป็น ด้วยเราต้องเข้าใจไงเราต้องเข้าใจในตัวละครว่าตัวเขาต้องการอะไรแล้วเราจะไปได้เลย
แต่จริงๆมันก็เป็นเหมือนการ
ในครั้งต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีลายใหม่นะ
พัฒนา
ใช่ครับใช่ครับมันเป็น mission ในการ
คะ มาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ได้ซื้อไปแล้วก็ได้ร่วมมือกันด้วยค่ะ
ฟัง มาแล้วก็เข้าใจแล้วก็ แล้วก็พูดใช่ครับฝึกสมาธิเราด้วยแล้วก็ผู้เล่นเรา
ก็จะมีหลายไซส์นะคะ S M L แล้วก็
เคยหลุด บ้างไหม
เอ็กซ์แอลค่ะ
เคยครับเคยบางทีเขาใส่มาแล้วมันขำไงเขาใส่มุกมาแล้วขำแล้วแบบ
เออ ใครบ่อย
สองร้อยห้าสิบบาท
โอ้
รู้ค่อย
สีเขียวเบอร์เอส
ไม่ออกเลยครับ
นะคะ
แบบนี้ก็เราก็สามารถหาได้ใช่ครับเยอะๆแล้วก็แบบ ที่เล่นกับเกอร์เดียวเขาก็แบบแกล้งทำอะไรอย่างเงี้ย ใช่น้องหา
สีชมพูนะคะ
โอเค
สวยค่ะ
ใช่ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับได้ครับ ไปได้เลยครับ ได้ไปได้เลย
รายได้ส่วนหนึ่งนะคะในการขายเสื้อยืดนะคะใน
ย้อนแสงหรือเปล่าครับคุณพี่คะ เปิด ไอ้ยะมืดทำไงดี
พี่เตี้ยเหรอ
อ๋อเสื้อเสื้อ จะได้สลับกัน แปะของกับพี่น้องครับ
เดี๋ยวคิดค่าตัวเรา
ได้
คอยดูครับสักวันหนึ่งผมต้องพูดให้ได้แบบนี้ครับ ใช่ครับเอาแบบอย่างนี้เลยครับสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งผมต้องพูดให้ได้ ใช่ครับวันนี้มาแบบสีสีเขียวหน่อยครับสีเขียวเพราะมาเปิดงาน Organic Life Festival ครับ เป็นงานเกี่ยวกับออร์แกนิกเนาะแบบเราควรใส่ใจสุขภาพตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตของเรา อ๋อขอบคุณครับ ครับ ก็ดีใจครับก็จัด meeting กับแฟนคลับไปวันที่ยี่สิบสามครับก่อนหน้านี้จัดไปกับแฟนคลับที่เมืองไทยเนาะประเทศไทยแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ในกองถ่ายบางระจันด้วย ดีใจครับเขาอัดรูปมาเยอะมากเลยก็ติด ติดให้ แล้วก็มีของขวัญมาก เยอะมากเยอะมาก บางระจันเหรอครับเขาเซอร์ไพรส์วันนั้นเขานัด นัดนัดซ้อมคิวบู๊ผมอะไรเงี้ยที่ห้าผมก็ไม่ได้เอะใจเลยผมก็ซ้อมคิวบู๊เสร็จแล้วมีดอกหนึ่งที่ผมใส่ stunt แล้วแบบเขาล้มลง หรือเขาแกล้งล้มไม่รู้แล้วก็ ไม่แทบไม่โดนเลยมั้งครับแล้วเขาก็ล้มผมก็เล่นต่อแล้วพอหันไปทีอ้าวเขานอนเจ็บอยู่ แล้วแบบมีเขาบอกมีเศษไม้เข้าตาก็เลยแบบตายแล้ว ตาบอดหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็แบบเหวอเลยตอนเหวอเลยเรียก ambulance มาเรียกแบบ คนแบบต้องเอารถตู้ไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอก เขาก็รถตู้ก็เลยมามาเสร็จปั๊บ เปิดรถตู้มา Happy Birthday to you อะไรเงี้ยแบบ เหวอเลยอ่ะเหวอเหวอเหวอ เหวอเลยครับช็อกเลย ตอน ตอนแรกช็อกเลยว่าแบบตายละ เป็นไรวะเนี่ยอะไรเงี้ย ก็คงของขวัญที่ประทับใจที่สุดแล้วครับ ผมประทับใจทุกคนนะครับที่เขาทำแบบนี้ผมประทับใจทุกคนที่เขา ตั้งใจซื้อของชิ้นนี้ให้กับ แค่นั้นซื้อมาหรือไม่ซื้อมาแค่ผมก็ดีใจแล้วครับ ใช่ครับ ก็ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ บ้าน ครับแต่ก็ กว่าจะได้บ้านกว่าจะเสร็จนี่สักทีก็ก็นานนั่นแหละครับครับ บ้านเดี่ยวครับบ้านเดี่ยว อันนี้ก็กำลังปรึกษากำลังหาตกแต่งภายในอยู่ครับ พ่อคุณแม่อยู่ แบบ สไตล์เหรอครับ แบบก็ไม่หรูมากก็แบบกลางๆกลางๆอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเรียบๆง่ายๆผมชอบเรียบๆง่ายๆแต่ก็ดูทันสมัย เพราะว่าบ้านที่กรุงเทพตอนนี้ก็เล็กเนาะแล้วน้องก็โตขึ้นน้องน้องเป็นผู้ชายด้วยน้องก็คง ผมก็เข้าใจน้องว่าแบบบางทีน้องก็อยากอาจจะอยู่ห้องของน้องแต่ว่าตอนนี้น้องชายก็นอนตามสบาย ก็เลยอาจจะไม่เป็นส่วนตัวแล้วคุณพ่อคุณแม่มา แต่ละทีขึ้นมาแต่ละทีก็อยู่กันคับแคบแออัดก็อยากจะให้อยู่สบายๆกว้างขึ้นนะครับ ใช่ก็ก็ผมก็ว่างนะถ้าใครอยากจ้างผมก็ได้เลยยินดีครับ ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยอยู่แล้วเพราะว่าผมทำงานในสิ่งที่ผมรัก ผมก็ศรัทธากับผม ครับ ตอนนี้ก็มีรอพันท้ายออนอยู่รอจริงๆแต่ อาจจะเป็นจังหวะ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะรอจังหวะทางช่องสามนี่แหละครับ ได้ดีแน่นอน ถ่ายเสร็จแล้วครับแน่นอน รอติดตามกันได้ครับ ใน teaser ละผมจะบอกอ่า น่าดูน่าดูน่าดูครับแล้วก็มีเอ่อหนังครับ Love Is ครับเล่นกับฟางฟางแก้วเนาะ
ตะกี้นี่เหรอ
ฟางนี่ก็เป็นจีน
ตัวนี้ตัวใหญ่ เหรอ
อ่าฟาง
ไม่รู้เดินมาดู
แก้วน่ารักด้วย ได้เพราะว่าหนังนี้ก็กะจะไปฉายที่จีน
กราฟ เดี๋ยวก่อนลูก
เพราะว่าเป็นหนังมีพูดภาษาจีนเข้าไปด้วย
แล้วใครมามั่งอะที่เก็บ
ใช่ใช่แล้วมีมีพูดจีนด้วยในเรื่อง พูดนะครับแต่มันเป็นคำหยาบซึ่งแบบผมไม่ทราบว่ามันในเรื่อง
ไปแล้ว ข้าว เฉยๆก่อน
พูดว่าแบบ ทำไมต้อง รู้เรื่องคนอื่นภาษาบ้านเราก็อย่าอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแต่ผมก็ ก็แบบ คือผมโดนเขาหลอกไงว่าคำนี้มันแปลอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ อ๋ออะไรเงี้ยมันเป็นกลายเป็นโจ๊กไปตลกไปแต่อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ตลกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ต้องรอดูครับในหนังดีกว่าอ่า ครับ จากเรื่องนี้แล้วก็มีบางระจันครับกำลังถ่ายทำ ครับได้ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็อีกประมาณปลายปีครับแน่นอน ครับ ปีนี้นะครับใช่ครับ ลุยงานอย่างเดียวเลยครับ ลุยงานตั้งใจเรียนเพราะจะจบแล้วเทอมสุดท้ายแล้ว ใช่ครับ สุดท้ายแล้วมีโปรเจกต์จบไปเหลือ
อย่า
สี่วิชาครับตอนนี้เหลือสี่วิชา เรียนมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับคณะนิเทศศาสตร์ครับ ครับ ใช่ครับต้องมารับภาระอีกใช่ครับดีขึ้นมันก็ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยครับ เวลาจะใช้จ่ายนู่นนี่นั่นรู้จักคิดแล้วตอนนี้ ครับ
ไม่ได้ตีของเขาไม่ได้
อ๋อติดตามได้ทาง Instagram ครับ เต้ย อ่า underscore พงศกรครับ T O E Y underscore P O N G S A K O R N ครับแล้วก็ทาง
ขึ้นไปไม่ได้ไม่ใช่นักร้อง
เต้ยพงศกรแฟนเพจครับ Facebook ครับ ครับ ใช่ต้องพูดให้ได้ ผมเรียนนี่แหละเดี๋ยวผมเรียนจบแล้ว จะเรียนภาษาจีนแล้วก็กลับมาพูด ครับ แน่นอนครับ ครับ ครับ
ยังไม่เสร็จ อ๋อ เขายังไม่เสร็จครับ รู้แล้วเดี๋ยว
ครับ ได้เมื่อกี้จะไอพอดีเลย เดี๋ยวอัดหน่อย